<laughs> สมน้ำหน้านะครับเวรกรรมเริ่มตามสนองแล้วเวรกรรมจี้มาติดๆแล้วนะฮะ กรรมติดจรวด <laughs> นะ นี่ ไอ้44 สสก้าวไกลที่ไปลงชื่อแก้112ตอนนี้กำลังกรรมกำลังจะติดจรวด นะเห็นบอกปปช.กำลังไต่สวนกำลังเขาบอกว่าจะพิจารณาเดือนมกราว่าอย่างนั้น นะจะตัดสินมกรานะแต่เขาบอกว่าจะตัดสินเป็นลายๆไปโอ้ แหมไปตัดสินเป็นลายๆทำไมนะครับ ก็ศาลก็มีคำวินิจฉัยแล้วเนี่ย ว่าไอ้พวกนี้มันล้มล้าง นะ ล้มล้างก็ถือว่าเป็นโทษขั้นสูงสุดแล้วจะไปตัดสินเป็นลายๆทำไมใครไปร่วมลงชื่อก็ถือว่าร่วมสนับสนุนการล้มล้างหมดนั่นแหละ ใช่ไหม ไปดูเป็นลายๆไปเพื่ออะไร นะมันก็ล้มล้างกันทั้งหมดนั่นแหละนะครับเพราะศาลคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญก็มีผลผูกพันทุกองค์กรอยู่แล้ว ใช่ไหม นะมันก็คือถือว่าเป็นขบวนการเซาะก่อนบ่อนทำลายเป็นปฏิปักษ์กับสถาบันนะ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะ ทุกวันนี้มันยังไม่สำนึกนะ ทุกวันนี้ไอ้พรรคประชาชนเนี่ยมันยังไม่เคยโพสต์ เรียกว่าอะไรโพสต์ถวายพระพรโพสต์วันพ่อโพสต์วันแม่โพสต์วันอะไรมันยังไม่เคยโพสต์เลย มันมาสำนึกอะไรทุกวันเนี่ย นะ อย่าไปคิดว่ามันสำนึกสิมันไม่สำนึก นะครับ ไปดู Facebook มันได้เลยมันไม่เคยโพสต์เลยวันพ่อวันแม่เนี่ยวันที่5 ธันวาที่ผ่านมาเขามีแต่โพสต์รำลึกถึงในหลวงร.9กัน อันนี้ไม่โพสต์อะไรทั้งนั้นโพสต์แต่หาเสียง เนี่ยมันสำนึกที่ไหนล่ะ นะ มันชัดเจนอยู่แล้วใครไปลงชื่อก็ถือว่าล้มล้างหมดอ่ะก็ถือว่าผิดจริยธรรม นะร้ายแรงหมดแหละ นะครับ แหม นะ โอ้ยังใจดีนะยังจะใจดียังพิจารณาเป็นรายบุคคลอีกนะมันจะพิจารณายังไงวะเฮ้ยไอคนนี้มันล้มล้างนิดเดียวไอคนนี้ล้มล้างเยอะอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ นะเฮ้ยล้มล้างหน่อยนึง <laughs> ตัดสินผิด ตัดสินทางการเมือง10 ปีพออีกคนนึงล้มล้างเยอะตัดสิน ทั้งชีวิตตลอดชีวิตอะไรอย่างนี้แหละ ก็ไม่เห็นมันจะสำนึกอ่ะก็ไม่เห็นไอ้พิธามันจะสำนึกอะไรมันก็ยังมาช่วยหาเสียงกันอยู่ไอ้ด้อมส้มก็ยังเยี่ยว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 กันอยู่ทุกวันเนี่ย นะ วันที่5 ธันวานี่มันก็เห็นจะสำนึกอะไร นะครับเอาไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวรอดูนะว่าจะตัดสินยังไง แต่ที่แน่ๆไอ้พิธานี่โดนแน่นะไม่รอด นะครับตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตไอ้นายกว่าวพิธา <laughs> นะฮะ พวกด้อมส้มนี่ก็ตัวดีเลยเนี่ยก็ยังชังเจ้าชังสถาบันอยู่เหมือนเดิมเนี่ยไม่เห็นจะเปลี่ยนแปลง นะ นะครับเอาเลยฮะนะให้มันสูญพันธุ์นี่มัน นะดับแนวดับดิ้นไปเลยครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ